ข่าวด่วน ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศกรมทรัพยากรธรณี พร้อมติดตามน้ำท่วมน้ำหลาก และเตือนฝน สี่สิบหก จังหวัด พยากรณ์ฝนในอีก สิบ วันล่วงหน้า สิบเก้าถึงยี่สิบแปด มิถุนายนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง และในด้านของการแจ้งเตือนฝนในช่วงนี้ จนถึง ยี่สิบห้า มิถุนายนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง และการคาดการณ์ฝนล่วงหน้า สิบเก้า มิถุนายนจนถึง สามสิบ กรกฎาคมจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนนะครับ ซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศในเรื่องของแผ่นดินไหวที่นอกชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศเมียนมา ล่าสุดในวันนี้ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาที ได้เกิดแผ่นดินไหวจุดศูนย์กลาง อยู่บริเวณนอกชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศเมียนมา หรือที่ละติจูด สิบห้าจุดสองหก องศาเหนือ ลองจิจูด เก้าสิบหกจุดสองสี่ องศาตะวันออก ขนาด หกจุดศูนย์ ความลึก สิบ กิโลเมตร ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอพบพระจังหวัดตากหรือประมาณ สองร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร ได้รับแจ้งรู้สึกสั่นไหวบริเวณจังหวัดนนทบุรี กรุงเทพมหานคร หากมีรายละเอียดเพิ่มเติม จะแจ้งให้ทราบโดยด่วนต่อไป ประกาศณวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที หลังจากนั้นนะครับ ในด้านของกรมทรัพยากรธรณีได้ออกประกาศตามมาติดๆนะครับในด้านของการแถลงการแผ่นดินไหวในทะเลขนาด หกจุดศูนย์ บริเวณอ่าวเบงกอล ประเทศเมียนมา ซึ่งประชาชนรับรู้แรงสั่นไหวได้ในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ซึ่งเป็นการแจ้งเตือนข่าวจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมทรัพยากรธรณี ในวันนี้ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมทรัพยากรธรณี รายงานสถานการณ์เหตุการณ์แผ่นดินไหวในทะเล ขนาด หกจุดศูนย์ เมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบนาที ที่ระดับความลึก สิบ กิโลเมตร บริเวณอ่าวเบงกอล นอกชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศเมียนมา ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอพบพระจังหวัดตาก ประมาณ สองร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร และมีแผ่นดินไหวตามมา After Shock จำนวนหนึ่งครั้งขนาด สามจุดหก เวลาประมาณ แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ด้านนายสุวิทย์โคสุวรรณ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ที่ปรึกษาทางการบริหารจัดการทรัพยากรธรณี กรมทรัพยากรธรณีเปิดเผยว่า สถานการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ มีสาเหตุเกิดจากการเคลื่อนตัวของแนวรอยเลื่อนสกาย ในประเทศเมียนมา ตามแนวระนาบแบบเหลื่อมขวา ซึ่งมีอัตราการเคลื่อนตัวประมาณ สอง เซนติเมตรต่อปี ผลกระทบประชาชนสามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ได้นะครับ บริเวณกรุงเทพมหานคร ยี่สิบสอง เขต พื้นที่เขตดุสิต จตุจักร บางเขน สีลม ลาดพร้าว บางพลัด ราชเทวี ทุ่งครุ ปทุมวัน ห้วยขวาง หลักสี่ ดินแดง พญาไท คลองเตย ราชบูรณะ บางขุนเทียน หนองแขม คลองสาน สาทร บางรัก สวนหลวง และคันนายาว บริเวณจังหวัดนนทบุรี อำเภอปากเกร็ด และอำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี เทศบาลนครรังสิต เนื่องจากกรุงเทพมหานคร รองรับด้วยชั้นดินเหนียวอ่อน เมื่อมีแหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวจากระยะไกล จะสามารถขยายคลื่นแผ่นดินไหวได้มากถึง สาม เท่า ส่งผลให้ประชาชนในเขตกรุงเทพมหานคร นนทบุรีและปทุมธานี รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนในครั้งนี้ได้ เบื้องต้นยังไม่มีรายงานความเสียหาย ทั้งนี้จากสถิติการเกิดแผ่นดินไหวในรอบ ห้า ปีย้อนหลัง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด สามจุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดสี่ รวมจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ครั้ง โดยมีขนาดมากกว่า ห้าจุดศูนย์ จำนวน สาม ครั้ง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากศูนย์ปฏิบัติการธรณีพิบัติ กรมทรัพยากรธรณี ก่อนที่เราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ รวมถึงการพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แอดมินจะพามาดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับ ได้รับรายงานข่าวจากองค์การบริหารส่วนตำบลด่านม่วงคำ แจ้งข่าวถนนสายบ้านลาดดู ตำบลด่านม่วงคำ ไปบ้านโนนมาลา ตำบลแม่นาทุ่ม กับถนนบ้านหนองกอม ตำบลด่านม่วงคำ ไปบ้านตองโขบ ตำบลตองโขบขาดแล้วนะคะในขณะนี้ ถนนสายหลักที่จะเข้าไปที่บริเวณพื้นที่ อำเภอโคกศรีสุพรรณได้ขาดแล้วนะครับ ซึ่งในขณะนี้ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ ซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากเพจองค์การบริหารส่วนตำบลด่านม่วงคำ ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปที่บริเวณพื้นที่จังหวัดจันทบุรี จากเพจข่าวจันทบุรีรายงาน ฝนตกในหลายพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบาย ด้านนายมนสิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้สั่งการไปยังปภ.จันทบุรี อำเภอ เทศบาล และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกพื้นที่ ติดตามสถานการณ์อุทกภัย ในพื้นที่อย่างใกล้ชิด ให้เตรียมอำนวยความสะดวกในการจราจร การขนย้ายสิ่งของ การช่วยเหลือด้านต่างๆไว้ให้พร้อม ถนนที่ควรหลีกเลี่ยง การสัญจรผ่านในช่วงนี้ และรถเล็กไม่ควรใช้ บริเวณถนนตากสิน ช่วงแยกไฟแดง ไปสายท่าแฉลบ ถนนพระยาตรัง ช่วงแยกไฟแดงโลตัส ถึงแยกไฟแดงตากสิน ถนนสายศูนย์อัญมณีฝากจันทร์ ถนนท่าหลวงโรงพยาบาลกรุงเทพจันทร์ ถนนรากสากชมูล ขาเข้า ขาออก ถึงแยกเขาไรยา ถนนท่าแฉลบ สายวัดใหม่บิ๊กซี ตลาดน้ำพุ รวมถึงสุขุมวิท บริเวณหน้าตลาดวรรณการ ตำบลพลับพลา ขอให้ระวัง ซึ่งเกิดจากผลกระทบจากฝนตกหนัก และปริมาณฝนสะสม ที่อาจจะทำให้เกิดน้ำเพิ่มฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง และดินโคลนถล่มในช่วงนี้ไว้ด้วยนะครับ หากประชาชนต้องการความช่วยเหลือ สามารถประสานได้ที่อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ กู้ภัยสว่างกตัญญู ศูนย์ สาม เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด แปด ขอบคุณข้อมูลข่าว จากเพจข่าวจันทบุรี ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งในวันนี้ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที ได้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำรอระบาย บริเวณพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม บริเวณริมคลองมหาสารคาม สภาพน้ำท่วม ก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากเพจแจ้งข่าวชาวสารคาม นอกจากนั้นแล้วนะคะในวันนี้ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาของคืนนี้ จนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดตาก เชียงราย น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในคืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้กันนะครับส่วนการแจ้งเตือนฝนในวันนี้ มากที่สุดจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รองมาภาคเหนือ อีสาน กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคใต้ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุและปัจจัยของฝนในช่วงนี้นะครับ ในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลาง ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมประเทศเวียดนามทางตอนบน ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ ในคืนนี้ในทุกภาคฝนจะลดลงนะครับ และในวันพรุ่งนี้ฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีกครั้ง ยี่สิบ มิถุนายน โดยเฉพาะอีสานทางตอนล่าง อีสานฝั่งตะวันออก และอีสานทางตอนบน ต้องเพิ่มความระวังเป็นพิเศษนะครับ ส่วนภาคเหนือ ภาคอีสานและภาคตะวันออก จะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่อยู่นะครับในคืนนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นสำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังปานกลาง ทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อันดามันตอนล่างและอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงราย น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อำนาจเจริญ ยโสธร ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคกลาง จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากในนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากเน้นประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากเน้นระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของการคาดการณ์ในด้านของสภาวะอากาศ สภาวะฝนในอีกสิบวันล่วงหน้ากันนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงกรกฎาคมกันนะครับ ซึ่งในช่วงแรก สิบเก้า จนถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน ซึ่งตามแผนภาพที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะมากนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานเป็นหลักรวมถึงภาคตะวันออกในบางพื้นที่ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน จนถึง สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝนส่วนมากจะมีการกระจายตัวโดยทั่วไปบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ ส่วนอีสานทางตอนบนฝนจะน้อยหน่อยนะครับ สามถึงเก้า กรกฎาคม ฝนจะมากหน่อยที่อีสานทางตอนล่าง โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกหน่อยนะครับ บริเวณอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ ส่วนพื้นที่ทางตะวันตกของภาคกลาง ทางตะวันตกของภาคเหนือและภาคใต้ ฝนจะน้อย ส่วนพื้นที่ภาคเหนือตอนบนอีสานทางตอนบนอีสานฝั่งตะวันตกและภาคตะวันออกมีฝนปกติ สิบถึงสิบหก กรกฎาคม ฝนจะเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน โดยเฉพาะอีสานทางตอนล่างอีสานฝั่งตะวันออก อีสานทางตอนกลาง และอีสานทางตอนบนนะครับ ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคเหนือและภาคใต้ จะมีฝนได้ตามปกติ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนบนๆนะครับ และอีสานฝั่งตะวันตก โดยภาพรวมพื้นที่ของประเทศไทยจะมีฝนตามปกติ แต่ปริมาณฝนจะไม่ชุกมากนะครับ ส่วน ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ กรกฎาคม ฝนจะมากหน่อยบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ รวมถึงภาคอีสาน ภาคกลางจะมีฝนบางพื้นที่ ซึ่งเป็นการคาดการณ์ในระยะยาวนะครับ ซึ่งโมเดลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ